สวัสดีปีใหม่ค่ะ อันนี้หน้าที่พักปาริดานะคะ หน้าที่พักก็จะมี โลตัสเอ็กซ์เพรสเออแล้วก็จะมี ร้านก๋วยเตี๋ยวขายแล้วขายแล้วแต่เช้าเลยนี่วันที่หนึ่งมกรานะคะเนี่ยสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ ก๋วยเตี๋ยวขายแล้ว เดี๋ยวปาริดาจะไปกินก๋วยเตี๋ยวนะ แวะชมดอกไม้สวยๆกันนิดนึงก่อน เดี๋ยวเราจะไปกินก๋วยเตี๋ยวกัน อู้ยสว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 ยกล้วยไม้สวยๆ ถึงร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วค่ะ วันนี้มีใบผักด้วย มาเพื่อนๆมาชมหม้อก๋วยเตี๋ยวกันกำลังเดือด โอ้โห เพื่อนๆคนไหนมีร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่หน้าประตูบ้านบ้างคะเนี่ย อันนี้วันที่หนึ่งมกรานะ แต่เช้าเลย ขายแล้วเนี่ยมีมีทั้งหมูมีทั้งเนื้อนะ อ่ะเราก็เพลิดเพลินกับอาหารแต่เช้ากัน ในขณะที่รอก๋วยเตี๋ยว เราดูไอ้หม้อต้มเดือดๆไปก่อนเนาะเพื่อความหิวเพื่อความอร่อย มาเสิร์ฟแล้วค่ะ แล้วก็ใส่น้ำส้มเลยทุกคนชอบใส่น้ำส้มเยอะๆเออ พริกป่นเยอะๆหน่อยอืม ใส่น้ำตาล น้ำปลาใส่ไปหยดเดียวก่อน อุ๊บ นะ โอ้ย เข้มข้นฟุดฟุด อืมพอดี เขามีใบผักด้วย อืม อันนี้ห้าสิบบาทนะสามคำก็น่าจะหมดแล้วเพราะว่าของทุกอย่างมันแพงมากเลยทุกวันเนี้ย นะแต่ก็ยอมเขามาทำให้เรากิน โอ้ อืม มาเพื่อนๆกินต่อกินต่อ มันจะหมดเป็นไหมนี่ พอจะหมดเราก็เติม ถั่วงอกเติมผัก ดีไม่เติมเส้นถ้าซื้อไปที่บ้านเราก็ต้องเติมเส้น อืม เนื้อเปื่อยเขาก็มีให้ ก็ขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชม ขอให้เพื่อนๆได้รับความสุขความเพลิดเพลินนะคะ Thanks so much, my friend. See you next video. Bye bye.